พระปริยัตินิเทศ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์ตอนนี้มีทั้งหมด ตั้งใหม่รวมแล้วเจ็ดรูปนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่ ในการออกนิเทศพร้อมด้วยสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์นะครับ โดยหลักๆเลยที่ได้ปฏินิเทศก็คือ โรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญ ในจังหวัดนครสวรรค์นั้นที่พระเดชพระคุณพระศรีสุทธิพงศ์ได้กล่าวไว้ทั้งหมดมีบทเก้าโรง นะครับในเก้าโรงนี้เขาก็จัดในเรื่องการศึกษาเป็นตามระบบนะครับ นั่นก็คือ เรียนทางโลกด้วยเรียนทางธรรมด้วยทั้งแผนกธรรมแผนกบาลี และก็แผนกสามัญศึกษาบางโรงเรียนก็เรียนตอนบ่ายตอนเช้าก็เป็นนักธรรมบาลี บางโรงเรียนก็เรียนตอนเช้าเป็นนักธรรมตอนบ่ายเป็นสามัญตอนเย็นก็เป็น บาลี ก็แล้วแต่ว่าแต่ละสำนักที่จะได้ มีการส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดการศึกษา เรามามองว่าการศึกษาทำไม จึงทำให้ คนไม่อยากเรียน เรียนแล้วได้อะไรเนี่ยมีคนถามว่า เอาประโยคห้าประโยคเก้าประโยคสามไปสมัครงานบอกนี่วุฒิอะไรเนี่ยเขาถามกลับมานี่ เอ๊ะเรียนแล้วเรียนตรงไหนเนี่ยเรียนแล้วมันได้อะไร นะไปสมัครงานเขาไม่รับเลยก็บอกว่า วุฒิอะไรเนี่ยบอกมันเปรียบเทียบได้มันเทียบได้มหกเนี่ยประโยคสามเนี่ย ประโยคสามประโยคห้าประโยคหกเทียบได้มหกเนี่ยบอกเลยมันได้เรียนอะไรได้อะไร แรงจูงใจมันไม่เกิดครับ แรงจูงใจไม่เกิดพอแรงจูงใจไม่เกิดก็ไม่มีคนอยากที่จะมาศึกษาศึกษาการเล่าเรียน จึงทำให้การศึกษาของคณะสงฆ์โดยเฉพาะการศึกษานักธรรมบาลีเนี่ยมันลดน้อยลง นะครับ นี้มันลงมาพูดถึงเรื่องบทบาทของพระปริยัติเทศนี้นะ อยากเสนออย่างนี้นะครับว่าเราต้องรู้ต้องรู้จักกันว่าปรับบทบาท เคยอยากเสนอว่า พระปริยัติเทศ ที่แต่งตั้งอยู่ปัจจุบันเนี่ย เราเห็นเนอทุกคนทุกท่านนะครับขออภัยนะครับก็อาวุโส หนึ่งอาวุโสสอง ก็ยังเป็นหนุ่มไม่แน่นอยู่ เมื่อเป็นอย่างนี้เราลองมาปรับบทบาทได้ไหมครับว่า พระปริยัติเทศแบ่งเป็นสองหนึ่ง ฝ่ายบริหาร ก็เอาผู้อาวุโสเนี่ยมาเป็นฝ่ายบริหารในจังหวัดนั้นๆสอง ฝ่ายปฏิบัติการก็คือผู้ที่มีวุฒิภาวะเรียกว่ากำลังหนุ่มแน่นกำลังมีจิตใจสนใจในการทำงานเนี่ย ก็ฝ่ายนี้เป็นฝ่ายปฏิบัติ